เรียบร้อยครับ confirm แผ่นดินไหวแล้วครับ ยืนยันแล้วฮะ ให้ท่านระวังฮะ อีก 10 วันที่จะถึงเนี่ยฮะ เกิดขึ้นจริงแล้วครับ แผ่นดินไหว ลักษณะแบบนี้คือเมฆแผ่นดินไหวแล้วครับ สองที่เลยครับ หวยออก เชียงรายครับ ตรงข้ามเชียงของ แล้วก็สังขะครับ ผม ถ้าเป็นสังขะจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นเรื่องที่ช็อกโลกสำหรับคนกรุงเทพครับ ก็ไม่รู้กันนะฮะว่าเรามาลุ้นกันว่าหวยจะออกที่ไหนครับ เตือนภัยแล้วครับ แผ่นดินจะไหวสังขะครับ 5.6 ริกเตอร์ มันมากพอ ตุรกีโมเดล มันมากพอที่จะสร้างความเสียหายให้ตึกสูงในกรุงเทพ สองก็คืออีกพิกัดหนึ่งก็คือเชียงของของเชียงรายครับ นับจากนี้เพียงแค่ 10 วันเองครับ ก็คือทางมหาดไทยท่านผู้เกี่ยวข้องไม่ยอมตื่นตัว กินข้าว รอรถนำขบวนไปวันๆ นายมาวิ่งไล่ประจบนาย ไม่ลงพื้นที่ไม่เตรียมการไม่มีการป้องกัน มันช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ ครับ ก็ ถ้าหากว่าคุณไม่ตื่นตัว คนที่รับเคราะห์ก็คือชาวบ้านของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือพวกเราขอให้พวกเราช่วยตัวเองก่อนครับ อย่าไปหวังไอ้พวกราชการน้ำเน่าพวกเนี้ยครับ ทำงานเช้าชามเย็นชามไปวันๆ ไม่มีการตื่นตัว ไม่มีการศึกษาอะไรใหม่ๆ ไม่ใดๆทั้งสิ้น รอให้ฝรั่งคิดอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอีก 10 วันที่จะถึงเนี่ย เรื่องมันใหญ่มากครับ ภาวนาอย่าให้เป็นสังขะ แล้วก็ภาวนาอย่าให้เป็นเชียงของ เพราะว่าพี่น้องเราทางภาคเหนือ หรือว่าภาคไหนๆก็แล้วแต่ก็ไม่อยากให้เกิด แต่มัน confirm มาแล้วครับ เกิดขึ้นแน่ๆครับ อีก 10 วันครับ